วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาหาปลานะครับ ในนานะครับ หาปลาในนานะครับ นี่บรรยากาศในนากลางต้งกลางนาครับ ครับ ข้าวกำลังเขียวครับข้างหลัง ข้าวนี่ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาหาปลาที่นี่นะครับ ลองดูว่าจะมีตั๋วก่อ เป็นน้ำเหมืองนะครับ เป็นห้องเหมืองเข้านานะครับ ครับอุปกรณ์ รถจอดไว้นี่นะครับ จอดนี่เดี๋ยวเดินลงไปลุ่มปุ่น ครับ อุปกรณ์ครบครับวันนี้ครับ มีหิง แหครับ นี่แหก็มา คนนี้ครับ ไซอ่ะบ้านห้องอย่างไซ นี่ก่อน บ้านผมห้องไซครับ ครับ จะลองดูครับว่าป่าจะเข้าก่อน นี่ครับป่าก็จะเข้าทางนี้นะครับ ครับ เป็นไซ ครับ เดี๋ยวลองไปใส่ป่าน้อยดูครับ ว่ามันจะเข้าก่อนครับวันนี้ เนี่ยเข้าใหญ่ละเริ่มมีป่าในนาแล้วครับ ครับดูบรรยากาศก่อน ครับ อากาศเขียวขจีครับ หน้าฝน ครับลำเหมืองนี่นะครับ ครับ เดี๋ยวเราลองพอครับว่าจะได้ตั๋วครับวันนี้ครับ นี่ครับ ใส่ นี่ครับท่านผู้ชม ผมเอาไซนี่ครับไอ้ไซตัวนี้นะใส่ไว้ตรงนี้ครับ ใส่นี่เลยเนาะ ครับ พี่ก่อน เมื่อกี้ผมขึ้นไปดูแล้วข้างบนนะปลามีครับ ปลามีปลามี ผมตอกให้ แรงๆหน่อยนะครับแน่นๆหน่อย กลัวมันไหลครับ ครับ ทีนี้เราก็ใส่นี่เลย กันมันไหลครับ นะครับไอตัวนี้ปลาจะเข้าทางนี้นะครับท่านผู้ชม ปลาเข้านี้เนี่ยมีลิ้นอยู่ตรงเนี้ย มีลิ้นอยู่ตรงนี้ปลามันออกไม่ได้นะครับนี่ข้างหลังจะมีไอ้นี่ที่เอาปลาออก ผมต้องมัดไว้ก่อนนะผมไม่มีตอกครับเอา ตอกที่ข้องก็ได้ ครับ ก็ใช้ตอกมัดข้าง ตูดตรงตูดมันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวปลาออกนะครับ ปลาตัวเล็กมากนะครับเมื่อกี้ไปดูไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า ลองดู ถ้ามันร้อนปลาก็ไม่ลงนะครับ เอาหญ้าคลุม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ไปหาปลาต่อข้างบนครับ นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง เนี่ยคุณผู้ชม นี่ครับ ใส่เสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ตูดมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ก็ ปากมันครับถ้าปลามาก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ ครับ ร่องน้ำกลางทุ่งนานะครับ ที่เห็นปลาวิ่งอยู่นะ ครับเดี๋ยวไปหาปลาข้างบนต่อครับ โอ้ครับได้ตัวแล้วครับ เอา ปลาขาวปลาน้อย โอ้กับหลุดกับหลุด ครับ ปลาน้อยครับ ปลาน้อยปลาขาวนี่ ครับได้ตัวอยู่ครับ มีอยู่เด้อ ครับท่านผู้ชม ผมจะไปดู ไซนะครับที่เราใส่ไว้เมื่อกี้ ว่าปลาน่าจะเข้าครับ ครับอยู่นี่ครับ ปลาน่าจะเข้าผมว่า โอ้ ปลา ครับ ปลาเยอะขนาดอะปลานักขนาดเลย นี่ครับที่เราใส่ไว้เมื่อกี้นะครับ ยังไม่ถนัด คนเดียว ครับ ครับเรามาดูไซส์นะครับที่เราใส่ไว้เมื่อกี้ครับท่านผู้ชมเนี่ย ใส่ไว้เอาใบไม้ใส่ไว้ด้วย โอ้โห ใบไม้ มานก็ นี่ ใส่ไว้กำเดียว มานก็ครับโอ้โห นี่ครับ แน่นอนก็ ปลาครับ เต็มเลยครับ โอ้หมานแต่ครับ เข้าจริงครับใส่ เข้าแล้วออกไม่ได้เลย ครับ พอได้อยู่นะครับ เทใส่ข้องก่อนครับ แป๊บหนึ่งโอ้ย ครับ ถือว่าได้ตัวอยู่นะครับดู พอได้อยู่ครับ หมานอยู่วันนี้ ป่านักขนาดเลย แกะตูดนะครับ ปลาใส่ข้องก่อนหมานแตะหมานแตะ ครับส่วนนี้ที่เราไปทอดแหเมื่อกี้ครับ โอ้ ปู เอาปูด้วยนะครับปู ได้ปูด้วยเมื่อกี้ นี่ ใส่ข้องครับ ปลาใส่ข้อง นี่ โอ้หมานนะครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้ ไม่เหนื่อยครับใส่ทิ้งไว้แล้วก็ มาดูอย่างเดียว เม็ดแตะๆครับตัวนี้นะ เนี่ยปลาเข้าตั้งนี้ ออกมาได้เลย สุดยอดครับ